กินแค่ 5 คำ มาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาตำกระท้อนค่ะ เป็นกระท้อนที่ต้นของเรานะคะ เมื่อกี้เพิ่งไป ใช้ไม้สอยมาแต่ สอยด้วยความทุลักทุเลนะ เพราะว่าเราไม่มีตะขอ ก่อนอื่นเมื่อมันไม่สุกนะ เราต้อง บังคับให้มันสุก ด้วยการทุบ เนื้อแน่นมาก จะบอกว่า <laughs> คือว่าก่อนหน้านี้นะ เมื่อ 2-3 วันก่อนทางร้านเขาส่งร้านผลไม้เจ้าประจำที่เราซื้อนะคะ เขาส่งกระท้อนปุยฝ้ายของร้านเขามาให้เราดู เราก็แบบ เอายังไงดีว่าอยากกินกระท้อนจังเลย แล้วลูกของเขาคือกระท้อนลูกใหญ่มาก ปุยฝ้ายคือเนื้อหนามาก เนื้อคือเนื้อก็หนาเม็ดก็ใหญ่นะ แล้วก็หวาน แต่ของเรานี่ชุบดู ลูกเล็กกระปิดนึง ต้องทุบนะ รู้แล้วสามีเอาแบบนี้มาให้ อย่างเงี้ย เราเอาขออนุญาตเก็บแล้วกันเนาะ เอาแค่3ลูกนี้ก็ได้อะ ทุบละ โอเค แล้ว ประเด็นดู บีบนิ่มแล้วนะ โอเค ต่อไป เป็นกระบวนการ ปอกเปลือกกระท้อนแล้วกัน เราไม่ใช้มีดสองคม เราก็ใช้นี้ มีดอันนี้ของยายนะ ยายเอามาให้ มาทิ้งไว้ให้ มันกินเนื้อไปรอบนึงดู มันน่ากลัวมาก เพราะว่ามันคมมาก กลัวมีดอันนี้มากเลย โอ้ ข้างในมันช้ำแล้วค่ะ โอ้ย มันต้องอย่างนี้แหละ มันจะได้กลบเปรี้ยวหน่อยเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวตำใส่หัวหอม หอมแดง กุ้งแห้ง แมงวันมาละ ได้กลิ่นปลาร้าแมงวันมาละ เดี๋ยวจะตำใส่ปลาร้านะคะ กะปินิดหน่อย ดีไหม กลัวมากเลยอะ พอมันเคยมีประสบการณ์การโดน เฉือนนิ้วแล้วมันก็แบบ ใจบ่ดี ใจบ่ดี ใจบ่ดีย่าน ดู พ่อแม่พี่น้อง นะ ถ้าไม่เอาลงนี่คือเน่าแน่ แล้วก็จะกินไม่ได้เลย ตอนนี้กระท้อนหน้าบ้านนะกลายเป็นว่าถ้าลูกร่วงมาคือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กินเลยเพราะว่าพอ ปาดดูเนื้อข้างในมามีหนอน มันเน่ามาจากข้างในข้างบนต้นแล้วโอ้ย อยาก <laughs> สงสารตัวเองสงสารกระท้อนตัวเอง อันนี้สิ ลูกใหญ่สุด ช้ำมาก ช้ำเพราะว่าตัวเองทุบนะ โอ้ยน้ำลายไหล อยาก พยายามเอาเนื้อออกไอ้เปลือกออก พอสมควรเพราะว่า กลัวมันจะฝาด แน่นอนแหละถ้ามันไม่สุกอ่ะบังคับให้มันสุกแบบเนี้ย ทั้งฝาดทั้งเปรี้ยว แต่ส่วนใหญ่นะ ที่เห็นขายนะ ไม่รู้นะคนอื่นเขาเห็นหรือเปล่าแต่เราเห็นคือ ส่วนใหญ่เขาจะทุบมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้มัน เนื้อนุ่ม ฉ่ำ แล้วก็ไม่เปรี้ยวมาก กระท้อนเนี่ยยิ่งกระท้อนลูกนี้แหละไอ้ต้นนี้แหละเนื้อจะแข็งโป๊กเลย เดี๋ยว โอ้ยน้ำลายไหล บอกไปกันน้ำลายไหล สับละเก็บก่อน มา สับ <laughs> มันหน่วยหน่อยพะโล้พะงาน <laughs> คือไอ้ที่หัวเราไม่ใช่เลยนะคะคิดถึงกระท้อนที่แม่ค้าที่ร้านน่ะเขาส่งมาให้คือของเขาลูกใหญ่มากคือ4ลูกของเราเนี่ยถึงจะได้ของเขาลูกหนึ่ง 4-5 ลูกของเราเนี่ย <laughs> ด้วยความขี้เกียจออกไปซื้อ เคยเอาขึ้น Facebook เพื่อนใน Facebook บอกว่าไปซื้อเถอะแม่ที่ต้นเอาไว้ประดับ <laughs> เฮ้ยดูเห็นไหม มันไม่นอนแล้วอะ แล้วจะกินได้ไหมเห็นไหม เสียดายอะลูกเนี้ยกินไม่ได้เลยแหละ จะกลายเป็นว่าเราจะกินหนอนไป มีไหมมีอีกไหมหนอน อันนี้ไม่ได้ใส่ speed นะ อันนี้ speed เราเอง มีไหม ถ้าหนอนนี่คือเสียใจเลยนะ เพราะว่าอันนี้ลูกใหญ่สุดละ เปรี้ยวแน่ๆ จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยยังไงก็ต้องเปรี้ยว ขอชิมหน่อย นะ สม <laughs> แกะหอมก่อน หอมแดงจากยโสจากปากช่องนะคะ ปากช่องนี่คือน้อง ที่ออฟฟิศเก่าเอามาฝาก กลัวมากคือกลัวมีด กลัวอีกละ ถ้ามันกินเนื้อนี่คือแบบว่า ย่าน เรียบร้อย เริ่มกัน ไหนละพริก อ่ะ พริก ทำพร้อมน้ำตาลดีกว่าเนาะ น้ำตาลไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลทำเบเกอรี่ กะปิ แล้วก็ อยากใส่หอมแดงเลยจะได้ตำ ให้แหลกๆละเอียดหน่อย ต่อไปก็จะเป็น กุ้งแห้งครับ แค่ครึ่งก็เต็มครกแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ใส่กระท้อนเลย เราไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่า มันน่าจะใส่ในปลาร้ามาเรียบร้อยแล้วแหละ น้ำลายไหล เป็นไงสีใช้ได้ไหมคะ แซ่บ ไม่รู้จะชิมตรงไหนดี อยากใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วยายรัก คั่วมาฝากนะคะ หอมหอม จักสิบอกว่าหอมอีหยังก่อน ระวังกะปิก็ข้าวคั่ว พอละ ชิมจะหมดครก แซ่บ เราจะไม่กินหมดนะคะ เพราะว่าถ้ากินหมดนะคะ เชื่อไหมคะว่านอนในห้องน้ำแน่นอนค่ะ เราจะไม่กินหมดนะคะ อุ๊ย อร่อย แซ่บ แซ่บอีหลี อีหลีอีหลอกระดอกกระเดือเลยล่ะค่ะ ขวดเอาหมดครก มา ไม่หมดนะคะ กินแค่ 5 คำ 2 เน้นหอมกับกุ้ง เขี่ยพริกก่อน 3 แล้ว กินกุ้งก่อน ได้ยินเสียงท้องร้องไหมคะ อีกคำหนึ่งแล้วพอนะ เดี๋ยวได้ไปนอนในห้องน้ำ คำที่ 5 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะ อร่อยมาก ตำกระท้อน เดี๋ยววันหลังมาทำตำอะไรให้กินเนี่ย ตำถั่วตำมะละกอค่ะ